มาวันนี้เราจะมาลุยกันในเรื่องของพื้นที่ผิวและปริมาตร เป็นการเก็งครบทุกสูตรที่ออกใน SAT แล้วพาตะลุยข้อสอบ ซึ่งข้อสอบแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรนะ ออกราวๆ 2-3 ข้อ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูครบทุกรูปแบบกันว่าแต่ละแบบนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มมานะ ทีนี้ก่อนเข้าเรื่องแรกเนี่ยเราต้องรู้จักคำศัพท์อยู่2คำ คำศัพท์แรกคือคำว่าพื้นที่ผิว ถ้าโจทย์เป็นการถามพื้นที่ผิวเมื่อไหร่ ให้น้องเข้าใจว่ามันคือพื้นที่ผิว ทั้งหมด มันคือพื้นที่ผิวทั้งหมด เพราะว่าอะไร เพราะว่าในแต่ละรูปแบบอ่ะมันจะมีทั้งพื้นที่มันจะมีพื้นที่ผิวข้างด้วยจริงไหมแต่ว่าคำว่าพื้นที่ผิวอ่ะรวมทั้งหมดเลยพื้นที่ผิวนะไม่คำว่าพื้นที่ผิวนะไม่ใช่พื้นที่ผิวข้างแต่มันรวมพื้นที่ผิวทั้งหมดเลย แล้วพื้นที่หน่วยก็เป็นตาราง ตามนี้ ถัดไปปริมาตรก็ตามที่น้องเข้าใจเนาะก็เป็นความจุของวัตถุก้อนนั้น หน่วยก็เป็นลูกบาศก์ ปริมาตรหน่วยจะเป็นลูกบาศก์ทีนี้เข้าสู่รูปแรกของเรา รูปแบบแรกเรียกว่าปริซึม ข้อตกลงคือการเรียกชื่อปริซึม เราจะเรียกตามฐาน ซึ่งลักษณะของปริซึมเนี่ยมันจะเป็นแท่งๆ เช่น ดูรูปแรกนะ มันชื่อว่าปริซึมสามเหลี่ยมด้านเท่าแสดงว่าตัวฐานนะเห็นไหมอันนี้ฐานจะมีหน้ากับหลัง ฐานก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ต่อนะ ในรูปที่2เห็นไหมชื่อว่าปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่าตัวฐานมันมีหน้ากับหลังอะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านเท่ากันสามเหลี่ยมด้านเท่ากันเหมือนกันด้านทุกด้านเท่ากันถัดไปปริซึมห้าเหลี่ยมด้านเท่าแสดงว่าไอตัวฐานของมันที่พี่ไฮไลท์อะโซนหน้ากับหลังอะมันจะเป็นห้าเหลี่ยมด้านเท่าคือเท่ากันหมด สุดท้ายเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างจริงมีหลายแบบปริซึมหกเหลี่ยมด้านเท่าแสดงว่าตัวฐานที่เป็นหน้ากับหลังอะ มันจะเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่าก็คือทุกด้านทำอะไรกันหมดนะเท่ากันหมดประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ลบก่อนนะประมาณนี้ สูตรหลักๆที่พี่ให้จำนะ พี่ให้จำสูตรเดียว พี่ลืมเสริมตรงนี้นิดนึงนะก่อนจะไปเข้าสูตรนะ ซึ่งปริซึมอ่ะมันเป็นแท่งๆก็จริงแต่ว่าด้านข้างผิวข้างของปริซึมอ่ะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเดี๋ยวพี่ไฮไลท์ตีกรอบสีม่วงนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยม หรือแม้กระทั่งปริซึม สี่เหลี่ยมจะเห็นปะด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยม ด้านข้างเห็นปะด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยม ด้านข้างเป็นสี่เหลี่ยม แสดงว่าเจ้าปริซึมเนี่ยนอกจากจะเรียกชื่อตามฐานแล้ว ด้านข้างของมันยังเป็นสี่เหลี่ยมด้วย อ่ะประมาณนี้นะ ถัดไปก็เข้าสู่ปริมาตรอ๋อเป็นสูตร ซึ่งสูตรที่พี่ให้จำ มีสูตรเดียว สูตรเดียวนะ สูตรเดียวที่ว่านี่คือปริมาตรของปริซึม คือพื้นที่ฐานคูณความสูง เดี๋ยวพี่เจาะลึกให้ฟัง ยกตัวอย่างเช่น โจทย์ถามปริมาตรปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าหน้าที่น้องเนี่ยนะพี่ขอย่อเป็นปอปาจุดนะ ก็คือสูตรมันคืออะไรนะ พื้นที่ฐานขอเขียนอย่างนี้นะ พื้นที่ฐานแล้วก็ไปคูณกับเจ้าความสูง ซึ่งพื้นที่ฐานถ้าพี่ยกตัวอย่างไอ้ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ แสดงว่าพื้นที่ฐานที่พี่ระบายเนี่ย มันจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทันไม่ทัน ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยด้านทุกด้านทำไมกันนะ เท่ากัน น้องก็ไปใช้สูตรด้านคูณด้านด้านคูณด้านประมาณนี้ ทันใช่ไหมทันใช่ไหมสมมุติว่าพี่ให้แต่ละด้านยาว3พี่ให้แต่ละด้านยาว3แสดงว่าพื้นที่ฐานของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะคิดด้านหน้าด้านหลังก็ได้มันเท่ากัน สูตรเราก็เป็นดอคูณดอจำได้ใช่ไหมด้านคูณด้าน ซึ่งด้านในที่นี้พี่ให้ยาว3หน่วย แล้วก็คูณกับ3หน่วย แสดงว่าด้านจะตอบ9หน่วยทันเนาะแล้วก็ความสูงพี่สมมุติตัวเลขเองนะ ความสูงพี่ให้สูง5เพื่อให้เลขมันง่าย เพราะฉะนั้นน้องจะต้องไปคูณกับส่วนสูงเห็นไหมส่วนสูงก็คูณ5ก็คูณ5คูณ5เข้าไป แสดงว่า95ได้45มันจะตอบเป็นลูกบาศก์หน่วยประมาณนี้ประมาณนี้พอรู้เรื่องเนาะพอรู้เรื่องเนาะโอเคโอเค ทีนี้เสร็จแล้วคำศัพท์ถัดไปคือพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวพี่ จะไม่ได้ให้เน้นจำสูตร พี่จะให้เข้าใจว่าพื้นที่ผิวของพี่ลบตรงนี้นะ พี่จะให้เข้าใจว่าพื้นที่ผิวของปริซึมอ่ะพี่ยกตัวอย่างรูปเดิมแล้วกัน พี่จะให้เข้าใจว่าพื้นที่ผิวของปริซึมอ่ะมันมีอะไรบ้าง พี่เขียนเองนะ พื้นที่ผิวก็คือพื้นที่ผิวทั้งหมด ทีนี้ในส่วนของพื้นที่ผิวของปริซึมเนี่ย อันดับแรกคือมันจะมีฐานที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลัง แสดงว่ามันจะต้องมีพื้นที่ฐานที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลัง หน้ากับหลังนะ พอน้องได้พื้นที่ฐานมาก็มาคูณ2เสร็จแล้วยังไม่จบ มันยังมีเติมด้วยพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งพื้นที่ผิวข้างถ้าน้องสังเกตปริซึมเนี่ยด้านข้างของมันเนี่ย ถ้ามองในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะด้านข้างของมันจะมี4ด้านซ้ายขวาบนล่างอีกรอบนึงนะซ้ายขวาบนล่างมันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมน้องก็หาสูตรโดยการกว้างคูณยาวไงทันไหมเนี่ยมันก็จะมีซ้ายขวาแล้วมันก็จะมีบนกับมีล่างประมาณนี้นะประมาณนี้นะส่วนถ้าเป็น สามเหลี่ยมด้านเท่าไอผิวข้างมันเนี่ยจะมีแค่3ส่วนเห็นปะ มีซ้ายมีขวาแล้วก็มีด้านล่าง ก็แล้วแต่ว่าฐานมันเป็นลักษณะไหน ทันเนาะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลุยโจทย์กัน โอเค จำแค่สูตรเดียวนะปริมาตรพื้นที่ฐานคูณสูงปริซึมลักษณะเป็นแท่งๆเรียกชื่อตามฐานแล้วก็ไอ้ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมไปนะอ่ะเริ่มต้นด้วยข้อ1เริ่มต้นด้วยข้อ1ขอปรับแอร์ก่อนนะ ร้อนตะโกน เขาบอกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่าน้องต้องเข้าใจเลยว่าฐานของเราจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพี่วาดก่อนนะ มันก็จะมีลักษณะฐานขอเวลาวาดรูปแป๊บนึงนะใช้เวลาจะฐานแล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่ใช่ที่คนเยอะๆป่ะอ๋อไม่ใช่นะมันจัตุจักรไปต่อห้ามต่อ แล้วลักษณะเนี่ยมันก็จะเป็นแท่งๆเพราะว่ามันไม่มีใครช่วยตบมุกไง ลักษณะเป็นแท่งๆวาดก่อน เอ๊ะไอตรงนี้ต้องสั้นกว่าปะวะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แป๊บหนึ่งนะขอใช้เวลาแป๊บหนึ่ง โอเคคือพี่วาดรูปไม่ค่อยคล่อง แล้วก็ตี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 แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ประมาณนี้ก็ลักษณะจะเป็นแท่งๆสิ่งที่โจทย์ให้เนี่ยคือเขาให้พื้นที่ฐาน ไอตรงที่พี่ไฮไลท์สีแดงนะระบายสีแดงนะ เขาให้พื้นที่ฐานมาเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่นะ54แล้วก็คูณรูท3ตารางเซนติเมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมา ทันเนาะแล้วพี่ก็ไปดูอีกว่าเขาให้อะไรอีกเขาบอกว่าปริมาตร เขาบอกว่าปริมาตรเท่ากับ 1,620 รูท3ลูกบาศก์เซนติเมตรสุดท้ายถามส่วนสูง ส่วนสูงพี่ขอใช้เป็นตัว h แล้วกันนะคือโซนที่พี่ไฮไลท์ตรงเนี้ยส่วนสูงเป็นตัว h แสดงว่าเขาหาว่า h เท่าไหร่พี่ก็ต้องเริ่มจากสูตรปริมาตรเพราะโจทย์ให้ปริมาตรมา ซึ่งปริมาตรอ่ะมันก็คือพื้นที่ฐาน คูณกับความสูงอันนี้คือสูตรปริมาตรของปริซึมถูกไหมและเจ้าปริมาตรอ่ะเป็น 1,620 รูท3ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็แทนเข้าไป แล้วก็พื้นที่ฐานเนี่ยเป็น54รูท3แล้วก็คูณกับเจ้าความสูงที่เป็นตัวแปร h เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ย้ายไอ้ตรงพื้นที่ฐานเนี่ยไปหารแล้วก็ตัดแล้วก็จะได้ h ที่เป็นความสูงออกมา ทันไหมอ่ะประมาณนี้นะ ขอขยับรูปก่อน ลงมานี้ลงมานี้ น้องก็เอาเจ้า 54 รูท 3ไปหาร ด้านซ้ายก็จะเป็น 1620 คูณกับรูท 3แล้วหารด้วย 54 รูท 3ทันเนาะแล้วก็เจ้ารูท 3มาตัดกันได้ แล้ว 54 กับ 1620 พี่นึกอะไรไม่ออกพี่ใช้เลข 2 เพราะว่าหลักหน่วยเป็น 0 หลักหน่วยเป็น 4 ก็คือเป็นเลขคู่ พี่ใช้เลข 2 เลย 2 2 4 เหลือ 1 2 7 14 2 8 16 2 1 2 0 และพี่คูณแม่ 9พี่ค่อยๆตัดแล้วกันนะ พี่สังเกตแล้วว่าพี่คูณแม่ 9 มันก็จะได้ 9 3 27 9 9 81 แล้วก็ 0 และ 3 ไปตัด 90 พอดี มันจะเหลือ 30 มันจะได้ 30 แล้วก็ด้านขวาเหลือแต่ h เพราะว่าเราย้ายไอ้54 ไปหารแล้ว ดังนั้น h เท่ากับ 30 h นี่คือความสูงเนาะเราก็เลยสรุปว่าความสูง มันจะเท่ากับ 30 เซนติเมตรนั่นเองประมาณนี้ประมาณนี้โอเคให้จดก่อนให้จดก่อน ทันเนาะทันเนาะ อ่ะไปต่อข้อที่ 2 ข้อที่ 2เนี่ยมันเป็นการถามปริมาตร และก็ถามพื้นที่ผิว และก็ถามพื้นที่ผิว คือถาม2คำถาม ทันไหม และสิ่งที่โจทย์ให้เขาบอกว่าปริซึมสามเหลี่ยมด้านเท่าแสดงว่าตัวฐานน่ะต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าวาดแป๊บ ทีนี้คำว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยหมายความว่าด้านเขาต้องทำไมนะเท่ากันหมด แล้วลักษณะจะเป็นแท่งยาวๆมันจะเป็นแท่งด้านข้างก็เป็นสี่เหลี่ยม ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคแล้วก็บอกว่าไอแต่ละด้านเนี่ยของพื้นที่ฐานของสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยยาว2รูท3น้องก็จะเขียน2รูท3เขียน2รูท3เขียน2รูท3พี่ขอเขียนแค่อันเดียวได้ไหมเพราะว่าทุกอันเท่ากันหมด ทันเนาะอ่ะแล้วก็ให้ความสูงมา5เซนติเมตรทีนี้โซนนี้คือความสูงพี่ก็เลยตั้งชื่อเป็นตัวแปร h แล้วกันนะ เท่ากับ5ทันเนาะ ทีนี้พี่หาปริมาตรก่อน ปริมาตรมันก็คือพื้นที่ฐาน แล้วก็ไปคูณกับเจ้าความสูง แต่ว่าพื้นที่ฐานในที่นี้โซนที่พี่กำลังไฮไลท์สีชมพูเนี่ย มันเป็นสามเหลี่ยม แสดงว่าน้องต้องหาพื้นที่ฐานของสามเหลี่ยมมาแต่ว่าพื้นที่ฐานของเราเนี่ย มันคือพื้นที่ฐานสามเหลี่ยมไม่ใช่สามเหลี่ยมใดๆเดี๋ยวเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ทันเนาะ ทีนี้ ถ้าน้องจำสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าได้เนี่ยมันจะไวแต่ถ้าจำไม่ได้ก็น้องก็ลากเส้นตรงมาให้ตั้งฉากกับฐานแล้วมันก็จะแบ่งครึ่งแล้วก็ใช้พีทาโกรัสเป็น1ส่วน2คูณหารคูณ0ก็ได้เหมือนกันแต่ในที่นี้พี่ขอวาร์ปไปใช้สูตรเลยเพราะว่าไวดีTGAT 2ก็ออกนะสูตรนี้พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าสูตรคือรูท3ส่วน4คูณกับด้านกำลัง2ด้านในที่นี้ก็ใครก็ได้เพราะว่ามันเท่ากันหมดก็คือ2รูท3เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเขียนไปว่า เป็นรูท3ส่วนด้วย4คูณด้านด้านก็คือ2รูท3มันยกกำลัง2พี่ขอแยกเป็น2ก้อนเลยนะมันจะได้ตัดเลขกันโดโด ก็เป็น2รูท3คูณ2รูท3มันจะได้เจ้าเลขกัน ซึ่ง2รูท3ในที่นี้มันก็หมายความว่า2กับรูท3อ่ะมันคูณกันจริงไหมน้องก็เอา2กับ2อ่ะคูณกันได้เลข4แล้ว4ก็ไปตัด4ด้านล่าง ดังนั้นมันจะเหลือรูท3แค่3คนทีนี้น้องก็เอารูท3 3คนนี้คูณกัน ซึ่งรูท3กับรูท3ได้3แล้วก็มาคูณกับรูท3มันก็รวมร่างเป็น3คูณรูท3หรือน้องจะเรียกมันว่า3รูท3ก็ได้ ซึ่งสิ่งที่น้องได้อะมันคือพื้นที่ฐาน เพราะฉะนั้นในส่วนของพื้นที่ฐานน้องก็เติมไปเลยว่าเป็น3รูท3แต่ว่ายังไม่จบมันไปคูณกับส่วนสูงเพราะสูตรปริมาตรต้องคูณกับส่วนสูงส่วนสูงเขาให้มาแล้วเป็น5นั่นเอง น้องก็คูณกับ5เข้าไปเพราะฉะนั้นน้องก็เอาจำนวนเต็มมาคูณกัน5 3ได้15มันจะตอบ15รูท3หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรรอบอจุดแล้วก็ซมจุดประมาณนี้ แต่แว่ยังไม่จบเพราะว่าอะไรครับพี่เพราะว่ามันถามพื้นที่ผิวอีกหนึ่งอย่าง มันถามพื้นที่ผิวอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งพี่ขอมาเขียนแล้วนะ พื้นที่ผิว ในส่วนของพื้นที่ผิวเนี่ยถ้าดูจากรูปเนี่ยมันจะประกอบด้วยพื้นที่ฐานก็คือมีหน้ากะหลังหน้ากะหลังพี่เขียนอย่างนี้นะพื้นที่ฐาน ยังไม่จบมันมีด้านข้างด้วยด้านข้างที่มีซ้ายมีขวาแล้วก็มีล่างก็ต้องบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ทันไหม พื้นที่ผิวข้าง ซึ่งในส่วนของพื้นที่ฐานน่ะ เราสามารถเอาอันเก่ามาใช้ได้เลยเพราะว่ามันคำนวณมาแล้วมันคือพื้นที่ฐานอันเดียวกันมันก็ต้องเป็น3คูณรูท3แต่ว่าถ้าพี่เขียนเท่านี้แสดงว่าพี่กำลังผิดอยู่เพราะว่าพื้นที่ฐานน่ะมันมี2ส่วนมันมีด้านหน้ากับด้านหลังเพราะฉะนั้นถ้ามันมี2ส่วนในกรณีนี้เนี่ยน้องอาจจะเอา3รูท3บวกกันก็ได้3รูท3บวกกัน2รอบหรือจะคูณ2ก็คำตอบที่ได้ก็ เท่ากันอ่ะงั้นพี่ขอคูณ2แล้วกันนะเพราะว่ามันมีหน้ากับหลัง3กับ2น้องก็จะได้เป็น6แล้วก็คูณรูท3อันนี้คือพื้นที่ฐานทั้ง2ถัดไปเป็นพื้นที่ผิวข้าง ดูนะ อ่ะในส่วนของพื้นที่ผิวข้าง คือมันมีด้านซ้าย มันมีด้านขวา แล้วก็มันมีด้านล่างอย่างนี้ทันเนาะทันเนาะทันเนาะ พี่จะบอกว่าพื้นที่ผิวแต่ละส่วนอะซ้ายขวาล่างอะ เท่ากันหมด มันเท่ากันหมดมันเท่ากันเพราะว่าอันดับแรกคือมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม พี่ยกตัวอย่างก้อนนี้นะเห็นไหมมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ไอ้ด้านกว้างของมันเนี่ย มันยืมด้านของสามเหลี่ยมมาใช้ก็คือมันจะกว้าง2รูท3ส่วนด้านยาวเป็น5ทันเนาะซึ่ง ในรูปซ้ายแม่งก็เหมือนกัน ในรูปซ้ายก็เหมือนกันคือด้านกว้างมันจะเป็น2รูท3แล้วด้านยาวก็เป็น5เพราะว่า มันสมมาตรกันมันสูงเท่ากันอะ ไอ้ด้านล่างก็เหมือนกันด้านกว้างเป็น2รูท3ด้านยาวก็ใช้5แสดงว่าแต่ละด้านอะพื้นที่ผิวข้างเท่ากันหมดน้องก็คิดแค่อันเดียวแล้วคูณ3เข้าไป รู้เรื่องเนาะโอเค เพราะฉะนั้นในส่วนของพื้นที่ผิวข้างพี่ดูแล้วว่ามันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทันนะโอเคถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเราก็ขอเขียนนี้นะพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าน้องก็ใช้กอคูณยอก็คือกว้างคูณยาว กว้างในที่นี้ก็คือ2รูท3แล้วก็ไปคูณกับด้านยาวแป๊บหนึ่งนะ ชืบ ลงมานี้ลงมานี้ แล้วน้องก็ไปคูณกับเจ้าด้านยาวด้านยาวอ๋อมันยาว5มันยาว5ก็คูณกับ5สิ่งที่น้องได้น้องก็เอา2กับ5มาคูณกันมันจะได้10รูท3เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างเนี่ยน้องก็จะได้10แล้วก็รูท3แต่ว่ายังไม่จบเพราะว่าอันนี้แค่1ข้างมันมี3น้องก็ต้องคูณ3เข้าไป ซึ่ง10กับ3อ่ะมันจะได้30รูท3แล้วก็มาบวกกัน ทันไหม ทีนี้พอบวกกันน่ะมันจะได้36คูณกับรูท3หน่วยก็ต้องเป็นตารางเซนติเมตรตารางเซนติเมตร ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องดูแอปอื่นๆที่ไม่ใช่แอปแดงนะพี่จะไม่ได้ลงลิงก์แปะชีตให้นะพี่จะลงลิงก์แปะชีตลงลิงก์โหลดชีตเฉพาะแอปแดงที่ชื่อว่าสอบติดพิชิตคณิตศาสตร์น้องก็เข้ามากดโหลดชีตได้เลยครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวไว้อีก4เรื่องเดี๋ยวไว้เรามาลุยกันใหม่พี่ขออัดเป็นคลิปย่อยๆแล้วกันนะโอเคไปเจอกันครับ